สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง FC สุปูทุกคนนะคะเนาะวันนี้ป้าดาที่พามา เก็บหน่อไม้ส้มไว้กินค่ะพี่น้อง แช่น้ำเกลือเนาะค่ะเนาะ เกลือแช่น้ำก่อนเนาะพี่น้อง เต็มตอมเต็ม แช่น้ำเกลือไว้จัก สองมือสองคืนเนาะค่ะพี่น้อง ก็ออกมาคั่นอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดง่ายๆสไตล์ป้าดาจ้า ได้ซับไว้นะคะเนาะ เฮ็ดกินไว้อย่างงี้มันบ่มีเนาะค่ะพี่น้อง แช่น้ำเกลือไปสามมื้อเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเขาเอามาคั่นต่อเนาะค่ะพี่น้อง แต่ลูกหั่นไว้ได้กินยามบ่มีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จ้าพี่น้อง แช่น้ำเกลือไว้ได้ สามมื้อแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เขาจะเอาออกมาคั่นใส่เกลืออีกเทีนึงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเทน้ำตัวนี้ถิ่มนะคะพี่น้อง ไม่สมแล้วค่ะเนาะ จะไปกินโดนๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไปเกลือเลยค่ะพี่น้องเนาะ แช่น้ำเกลือมาแล้วเนาะค่ะสามมือเนาะค่ะ เอาออกมาคั่นใส่เกลือไหมเนาะค่ะพี่น้อง เอาให้เข้มจักหน่อยเนาะจ้าเนาะ ไม่สมสุดสไตล์ป้าดาด้วยค่ะป้าดาเห็ดกินจริงๆนะคะเนาะ คั่นให้อ่อนเนาะค่ะเนาะ เก็บไปกินโดนเนาะค่ะไปแกงไว้แต่ซุปไว้แต่ต้มเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ซุปก็แซ่บแล้วค่ะหน่อไม้ส้มพี่น้องจ๋า เอาต้มมาเราจะมาซุปก็ได้เนาะค่ะพี่น้องหรือสิซุปดิบๆนี่ก็ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แซ่บค่ะ ใส่ข้าวคั่วหัวหอมเนาะค่ะเนาะ จังเขาเห็ดซุปทั่วไปนะคะพี่น้องแซ่บ ค่ะพี่น้องเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เขาเกลือดีแล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ซิมมาให้ออกเข้มๆจังน้อยเนาะค่ะ มันจะได้เก็บไปโดนเนาะค่ะเนาะ ถ้าไม่อยากให้ส้มแห้งนะคะพี่น้อง เอาข้าวสารใส่เนาะค่ะเนาะ ป้าดาที่ใส่ข้าวสารไว้เนาะค่ะ ใส่ข้าวสารเขาจะบ่ได้ส้มแห้งเนาะค่ะพี่น้อง จ้าพี่น้อง ใส่โถเนาะค่ะเนาะ เก็บใส่โถไว้นะคะไว้กินโดนๆนะคะพี่น้อง ส่วนน้ำน้ำที่เขาคั่นเนาะค่ะเนาะ เราต้องทิมเลยจ้าพี่น้องเทเลย ค่ะเนาะ ค่ะ ขอบคุณทุกท่านเลยค่ะพี่น้องที่เข้ามารับชมเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ